เจิดเข่าพี่น้องไปสิพาไปเบิ้งผักเนาะสวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาไปเบิ้งผัก แต่ว่าก่อนสิไปเบิ้งผักก็ส้มเข่างามก่อนเนาะ ตรงนี้ล่มแล้วพี่น้อง มันหนักมาก หนักมากล่มเลยนอน เกี่ยวว่ายากดอกพี่น้องมันเป็นมันเป็นลายไปเลย มันเป็นลาย ไปยายแก้วจะไปเบิ้งส้มผัก ผักยายแก้วหว่านไว้ เป็นจังได้ เราใส่ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักเราหมักเอง ปุ๋ยหมัก กองหนึ่งยายแก้ว เอาไปใส่สิเบิดแล้วพี่น้อง ที่กองนี่บ่ได้ขายเลยนี่คือเอาไปใส่ ใส่เองเนาะ นี่ก็จะเอาไปใส่อีกจะเอาไป ตีใส่แปลงบงผักเนาะ ผักยายแก้วพอบงแล้ว น้ำไหลพี่น้อง อันบงแล้วก็ยังบ่ทันได้ติดเนาะ นี่อันบงแล้ว แดดร้อนๆ นี่บงแล้วบ่ทันได้ติดพี่น้อง กำลังเงยก้อนี่ยายแก้วบง ตอนนี้กำลัง มันเป็นดินขี้ม่อน ดินโบมน้ำนี่พี่น้องเฮ็ดยากโหดน้ำก่อนใดก็บ่อัน บ่เปียกนะมันเลยอยากเหี่ยวเนาะ ปกติคันแม่นดินอมน้ำมัน สองคืนมันก็ติดแล้วอันนี้มันสองคืนยังบ่ติดอยู่ อันนั้นก็ดอกดาวเรืองยายแก้วติดแล้วเนี่ย มันงามมันกำลังงามเนาะ ไปพาไปเบิ่ง บักพริกก็เก็บกินซุมื้อซุเว้นนี่ แต่บ่เบิดจักเทื่อพี่น้องพูดอะดกกคักดกแน่ ใส่ปุ๋ยหมักเราหมักเองก็เป็นจังซี่ล่ะ นี่นี่ผักยายแก้ว ยายแก้วว่าสิก้นแปลงบงพี่น้อง นะ ว่าสิก้นแปลงบงเนาะ ผักปลอดสาร งามบ่พี่น้อง มีตั๊กแตนมีแมงกิ้งดีดมากิน สารพัดแนวสิกินเนาะ ขนาดยายแก้วปล่อยให้ด้านข้างหกๆได้บ่ให้มันเปลี่ยน ย่านแมงไม้มารบกวนอันแปลงผักของจัน มาคือเก่าเนาะ อืม อืมเห็นบ่ นี่มันแมงผีเสื้อนี่นี่ซุ่มนี่มันหวานห่างเนาะซุ่มนี่ หวานห่างกระโยงกระเยงตัวนี้บ่ได้บงเพราะว่ามันพอดีแล้ว ปุ๋ยหมักเราหมักเองมันก็จังซี่ล่ะ บ่ต้องไปยากน้ำยงน้ำยาหยัง เราผสม ดินกับปุ๋ยหมักได้ที่แล้วเราก็หว่านมันก็งามจังซี่น่ะบ่ทันได้บ่ได้ใส่อีกเลยฝุ่น คือว่ามันงามแล้วมันเป็นกงตุ้งขาวพี่น้อง นี่ยายแก้วเอามาเน็บ เนี่ย เอามาเน็บ ตัวนั้นก็ว่านคะน้าก็เกิดมาย่องมาแยงคือกัน เลยบ่ได้บ่งพี่น้อง เพราะว่ามันเกิดบ่ดีเนาะเลยป้าไว้เลยนี่ จังจะเบิ่ง นะแมงกะกัดกะยามัน ธรรมชาติ แมงกินแน่คนกินแน่เนาะ ไปไปเบิ่งผักหมเฮาบัดนี้ ผักหมมันน้อยนี่แซ่บเด้อพี่น้อง แกงก็แซ่บเฮ็ดเนื้อย่าง แซ่บ มันก็สิเหม็นเขียวแน่จักหน่อยเนาะกินผักหมนี่นี่เห็นบ่ ผักหมกำลังงามนี่พี่น้อง ดินขี้ม่อนคือกันดินขี้ม่อนปนหิน อันนี้เป็นหยังจังว่าดินขี้ม่อนปนหินยายแก้วกลลากมาแต่พูน ถ้าดินน้ำมันนี่มันเป็นมักขี้หินมันกลนบ่ลงเนาะ เฮาก็ หาดินมาใส่น้ำเนาะ มันก็มีมักขี้หินคือกัน ก็ปนดินปนหินนะ มันเป็นดินขี้ม่อน ดินซื้อมามันเป็นดินขี้ม่อนเนาะ เป็นดินขี้ม่อน มันเฮ็ดยากแต่ดินขี้ม่อนแต่ว่าหน้าฝนบ่ดี ฝนตกปานใดก็บ่หึมเพราะว่ามันบ่อมน้ำพี่น้อง ฝนตกปานใดมันก็ผ่าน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 น้ำมันผ่านเนาะ ใบยูคานี่ก็ ร่นมาใส่แต่ของเลย ว่าสิตัดยายแก้วก็บ่มีเวลา ย่านมันทับ สวนเนาะ มันต้องมีคนซอยมีคนซอยก็คือสิบ่ได้ตัด เนี่ยจักหน่อยก็ได้กินนะพี่น้อง งามเลยเห็นบ่ ปุ๋ยหมักมูลวัวกับฟางข้าว มันก็งามจริงละนี่ บักพริกอันนี้ได้สองปีแล้วพี่น้อง ยายแก้วว่าสิปลูกใหม่บ่ปลูกดอก นี่ก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วล่ะพี่น้องต้นเก่าได้สองปีละ เนี่ย ว่านก็มาเก็บ นี่กำลังออกดอกกุ๊บอยู่นี่ นี่เห็นบ่เอาน้ำมัก น้ำหมักขี้วัวเนาะ เอาแซ่แล้วเอามาหดนี่เห็นบ่ หดรอบต้นมัน ต้น เบิ่งแน่บ่ต้องปลูก กินบ่หวาดบ่ไหวอันนี้พริกขี้หนู ต้นน้อยๆอันนี้ต้นบ่สูงน้ำหมูจักเทีย น่ะ เห็นบ่เนี่ย กินบ่หวาดบ่ไหวดอกอืมได้ ละมุดสุกซุมือพี่น้อง มื้อเช้านี่นกกิน สิบกว่าหน่วยยายแก้วก็ได้กิน สิบหน่วยเนาะ มันสุกคาต้นยายแก้วก็บีบ <laughs> บ่มเบะยายแก้วก็กินเนาะ กินไปน้ำเนาะหดสวนไปน้ำ เมื่อยก็กินเนาะ เอา อยู่ทงไห้ทงหน้ามีผลไม้กินผลไม้โอ้ยสุกแล้วพี่น้องเนี่ย เนี่ยเห็นบ่เนี่ย ผลไม้ปลอดสารบ่ได้ฉีดยงฉีดยาเนาะ บ่มีแมลงดอกพี่น้องเพราะว่ามัน มันคือมัน มันหก <laughs> เวียงเบียนแมงแหนไปจ้อแนวอื่นเนาะมันก็มีบักเขือบักพริกมี มีคาเนาะนี่ปาด ได้สองปี บักพริก บ่ต้องปลูกใหม่เลยพี่น้องยังหมากกุ๊บเห็นบ่เนี่ย บ่ต้องปลูกมันก็ส้มแน่เนาะ ผู้บางคนว่า มันส้มแล้วพอโละถิ่มแล้วบ่บ่โละ มันก็เฮาหดน้ำมันใส่ฝุ่น ใส่ฝุ่นมัก ไว้มันก็งามคือเก่าพี่น้องมันก็แตก ให้มันเบิดอายุไขมันตายเองเห็นว่าพี่น้อง มันตายเองเฮาก็ต้องปลูกใหม่เนาะ มันบ่ตายเฮากับป้าไว้นี่แหละธรรมชาติ ก็เอิ้นบักพริกธรรมชาติบักพริกบ่ต้อง ไปหายงหายาตลาดบ่บางคนว่าไปหายาฉีดบักพริกนี่บ่มีบ่มีเลย ยายแก้วบ่เล่นยาเนาะ ผักคือกัน มันเป็นเพียเฮาก็น้ำตะไคร้เดี๋ยวสิมักน้ำตะไคร้ ไว้ถ้าไล่แมงเนาะบีบอีกก่อน เจ้าก็ได้กินสิบหน่วย บักฮุงอันที่มันเป็นเพียยายแก้วหักยอดมันถิ่มเป็นหมากนะพี่น้อง นะ มันเป็นเพียที่ยอดกูดยายแก้วว่าโอ้เพียขึ้นยายแก้วละหัก หักที่มันเป็นเพียถิ่มเนาะนี่ดิห้อยหัก นี่มันก็เป็นหมากเขาบ่ต้องไปหายามาฉีด เขาเอามือนี่แหละขามันขาเพียแล้วเขาก็ หัก ยอดมันถิ่มเลยอย่าให้มัน ลามทำปล่อยมันลามมันสิกุดมันสิกินต้นมันเนาะ ทางในก็บ่ได้เข้าไปบีบเบิ่งเนาะพี่น้องทางในก็ทุกโยดถิ่ม นะ ให้นกกินน้ำเนาะ ให้นกหนูปูปีกินน้ำ อันนี้ก็เป็นหมักทั่วผู้เลยเนาะอันนี้ ถั่วผู้ม่วงนะพี่น้องเขาเจ้าเอิ้น ถั่วผู้สีม่วง นะ หน่วยใหญ่ ยาวเกือบคาศอกพี่น้อง แล้วแก้วเก็บไปกินแน่แล้ว เนี่ย เห็นบ่ ถั่วพูม่วง หมากของเพิ่น ได้น้ำ คุณหมอเนาะคุณหมอ อยู่บ้าน เอาน้ำเพิ่นมาปลูก ได้พันธุ์น้ำเพิ่นเนาะ เพิ่นปลูกไว้เพิ่น ว่ามัน กินบ่ทัน มันแก่ก็เลยไปขอแนวน้ำเพิ่นเนาะ อันนี้คือ ดอกส้มจันทน์ ผู้ใด อายุหลายมา เป็นระบบขับถ่ายยากเนาะ เฮากะ ซื้อดอกส้มจันทน์มา ปลูกไว้ หว่านไว้ยายแก้วปลูกไว้แต่ปีก่อน ในมันคูลงมันก็ออกดอกเฮาเอาดอกมันนี่ ไปแกงไปพัดก็ได้นี่พี่น้องนี่ นี่ ถ้าเฮาบ่เอาใส่มันออกสิมันสิเฮ็ดให้ทายเนาะ สำหรับคน มีอายุเนี่ยทายยากคือใจแก้วนี่ เนี่ยใส่อันนี้แหละมันสิเฮ็ดให้ทาย เนาะ สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย